นมัสการครับหลวงปู่ นมัสการครับผม
เจริญพรโยม
ตามเลขหลวงปู่สายโคราชอีกแล้วนะครับ
ครับ ทุกท่าน นมัสการครับ
เจริญพร
คืองวดนี้ก็มาตามเลข เขาเรียกเลขอะไรหลวงปู่ เลขกำลังวันนะ
เลขกำลังวัน
เลขกำลังวันหลวงปู่
เออ มันออกมื้อเก่าแล้ว กำลังวันตัวเก่า วันพฤหัสคือเก่า
ครับ เลขกำลังวันหลวงปู่จะเข้าทุกงวดนะครับ
เข้าทุกงวด
วันพฤหัสต่อจ้ะ
วันพฤหัสคือเก่า
วันพฤหัสคือเก่า เลขตัวเก่าอีก
เลขตัวเก่า เดี๋ยวหลวงพ่อก็มัน 29 กับ 19 นั่นแหละ เพราะว่าซื้อแล้ว
จัดแล้ว
จัดแล้ว
โยมซื้อแล้ว โยมซื้อแล้วเด้อ เอฟซี 19
19 29 มันเป็นเลขกลับ
ให้หลวง
บ่เป็นเลขกลับแต่ 19 92 29 กลับอยู่ในมื้อเดียวกัน เปิดเบิ่งในโทรศัพท์ก็ฮู้
เอาหลวงปู่ มีสมุดบ่ ให้หลวงปู่เขียนให้จักหน่อยแหน่ สัก ครับ หลวงปู่ชอบตัวไหนเผื่อ งวดที่แล้วเห็นได้ทั่วหน้าเลยหลวงปู่เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาได้เยอะเนาะงวดที่แล้ว
ได้ละ มันได้สูงละ 10 บาท ว่าผู้ใดก็มาถาม บอกว่า 16 16 เพิ่นก็ซื้อแต่ 10 บาท แนวเขาบ่เคยถามจักเทื่อ
หลวงปู่ คือสมุดหยังคือ สมุดคือเหมือนกับพับไว้นานโพด เอาปากกาใหญ่ๆ ก็ได้ ให้หลวงปู่เขียน แนวเขียนใหญ่ๆ โลด มีอยู่
มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก
ให้หลวงปู่เขียนให้ใหญ่ๆ เลย กำลังวันหลวงปู่ให้ตัวไหนเนาะ กำลังวันเลย
กำลังวันมันก็ตัวเก่า มันก็เป็น มันเป็นเดือน เป็น 09 กับ 91
อ่ะ หลวงปู่
แต่หลวงพ่อเน้นใส่ 19 เพราะเลขอยู่ในหั้นมักเป็นแต่เลขกลับ
อ๋อ
มันสิ 91 กับ 09 นะ
อ่ะ หลวงปู่
เกี่ยวเก้า
ใช่
รอบนี้หลวงพ่อมั่นใจ 19
หลวงพ่อมั่นใจตัวไหนก็จัดตามตัวนั้นเลยครับ ตัวใหญ่ๆ หลวงปู่
19
19
29 ตัวเน้นใจตัวนี้แหละ
มีแค่นี้หลวงปู่
แต่ตัวนี้มันเป็นเลขกลับ 92
มีแค่นี้เอง เลขก็ไม่เยอะ
เปิดเบิ่งในโทรศัพท์ก็ฮู้ว่าหลักเก้า
จ้ะ
คันวิ่งบ่พลาดหลวงปู่ หลักเก้าติ
เก้าเดี๋ยวมาพลาด
ถ้าเป็นเลขวิ่งหลวงปู่จะให้วิ่งตัวไหน ตัวเก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว แต่เลขวิ่ง
อ่ะ ซื้ออะไรก็ได้มีเก้าอีกแหละ
นี่
หลวงปู่วงเล็บเลขเก้าให้อันหนึ่งสิ เลขวิ่งหลวงปู่ เลขประจำวัน เก้าใหญ่ๆ เลยครับ
นี่มันจะ แต่มันสามตัวมันจังสี่
อ๋อ
ตัวใดแต้มสูงกว่าหมู่มันมักเอาตัวนั้น
แต้มสูงคือเลขเก้าวะนี่ครับ
เออ สิอยู่ในมือนะ ตัวมือใดก็ซ่าง แต่ตัวใดแต้มสูงกว่าหมู่ มันมักติดตัวนั้น
เลขกำลังวันบ่จ้ะหลวงปู่
เลขกำลังวัน
เลขกำลังวัน
4489 นี่ จ้ะ ลองเบิ่งในที่ถ่ายไว้ก็ได้
จ้ะ
ครับ ถ่ายไว้แล้วหลวงปู่ คือ 1 ปี คือไม่เคยหลุด หลวงปู่ หลุดยากบ่นี่ หลุดยากไหม เลขไม่หลุดเลย
บ่ บ่หลุด อยู่ในนั่นล่ะ คือจังว่าไง ถ้าจับหลักมันถืกกับ 16 น่ะ มันก็เข้าอยู่ในหั่นล่ะ คือเลขสี่ตัว เฮาก็กันไว้ตัวใดเฮามัก เฮาก็เน้นใส่
ครับ
ว่างั้นหลวงพ่อเน้นตัวเดียว แต่หมู่นั้นก็สามตัวนั่นก็ซื้อ 30 บาท
ครับ
ตัวนั้นก็ซื้อ 100 ตัว 16 คือเน้นถืกใส่พอดี
ครับ ครับ
บอกโยม
บอกโยมไปซื้อให้
โยมมาไปซื้อ
โยมไปซื้อ
โยมมาไปซื้อได้ตัวละ 30 บาท
ครับ ก็เป็นแนวทางหลวงปู่เลขกำลังวันนะ
กำลังวัน
หลวงปู่ได้เลขกำลังวันมานานปานใดแล้วเนี่ย
แต่ พ.ศ. 2535
35 ได้มาจากไหนอ่ะ หลวงปู่ถามนิดหนึ่ง เลขกำลังวันหลวงปู่นี่
ได้มาจากข้างในนั่นแหละ
โอ้ ข้างใน โอเค จากในโบสถ์ <laughs> แต่จากข้างในโบสถ์ คืออยู่หลวงปู่อ่ะ เด็กเข้าประตู
หลวงพ่อก็เบิ่งอยู่เป็น 4-5 ปีพุ้นเด้ค่อยซื้อ
เลขกำลังวัน
เลขกำลังวัน
เขาก็สั่งไว้ว่า เขาบ่ได้อยู่ใกล้เนาะ เขาก็บอกว่าออกยามใดก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง จ้ะ ก็เข้าใจ
คือออก คือให้ดูตอนออก ว่าจะเข้าหรือเปล่า แต่หลวงพ่อดูแล้วเข้าจริง ๆ ด้วย
เข้า
เข้าจ้ะ
หลวงปู่สายโคราช
แต่เฮาสิจับหลักมันถืกบ่ทันน่ะ หลักหนึ่งมีสี่ตัว
มันมีสี่ตัว หลักหนึ่งมีสี่ตัวนะครับ
ทุกหลักน่ะ หลักศูนย์ฮอดหลักเก้าน่ะ เรามีหลักละสี่ตัว เฮาซื้อถืกก็ได้ แต่มันขาดทุน 10 บาท 40 ตัวขาดทุน 10 บาท
มัน 40 ตัว มันมีขาดทุนด้วย
ทางบ่ถืกบ่มี
มันจะถูกตลอดเลย
มันถืกตลอด
ครับ
เลขมัน 40 ตัว เฮาก็ได้ 70 บาท ก็ขาดทุน ครับ 40 บาท
หลวงพ่อมีฝันมีอะไรไหมงวดนี้
บ่ ถ้าฝันก็ฝันคืนสุดท้ายพุ้น มัน ถ้าฝันจำความฝันได้เลยล่ะ จั่งค่อยสิฮู้ ถ้าจำความฝันบ่ได้แล้วก็แล้วเลย
อ๋อ จะฝันคือโค้งสุดท้าย
บางหันก็ฝันว่าได้กินข้าวทุกคืนทุกคืน ฮู้อยู่ว่าสิถืกเลข จักมันสิถืกตัวใด
มันก็ถืกอีหลีเนาะค่ะ
ก็ถืกอีหลีเนาะ
คือโอ้โพดดอกเลขนั่นแล้ว เอาให้เขาเบิ่งนำ เขาบ่ฮู้ซื้อนำดอก เฮาบ่เจาะจงให้เขาว่าเอาหลักนั่นหลักนี่นะ ให้เขาเบิ่งเบิด 40 ตัว มักตัวใดก็ซื้อเอา เขาว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าเข้าทุกงวดเนาะ เพราะว่าเป็นเลขกำลังวัน
เลขกำลังวัน
วันคือวันอะไรออก วันพฤหัสออกปู่อีก
ออกวันพฤหัส
วันพฤหัส เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะจ้ะ
วันนี้ออกวันพฤหัสบ่
หัสพฤหัสคือเก่า อ๋อ มื้อเก่านั่นแหละโลด
เลขเก่าอีก
เลขเก่าคือเก่า
วันพฤหัส เป็นกำลังวันเนาะ หลวงปู่บอกว่าไม่หนี ไม่หนีเลขเก่า
แต่มันเลขคนละอาจารย์ โตอาจารย์หนึ่งนี่มันนี่ 12 แล้วก็ 147 เพราะงั้นมันออก 17 กับ 16 นี่มันที่สามอาจารย์เลขอยู่นี่ ในมื้อนี่ ในมื้อของวันพฤหัสนี่ สามอาจารย์ทุกมื้อน่ะ แต่บ่ได้บอกไผหมู่นี่ บอกแต่เอาตัวใหญ่มันโตอยู่ โตข้างใน มาจากข้างใน
จ้ะ เลขได้จากข้างในนะครับ ครับ
กำลังวันของหลวงตานะจ๊ะ
หลวงตา
เฮาก็เบิ่งตัวนี้ อยู่ในหั้นมันมี 14 บ่ มี 47 บ่ ว่าหั้นมัน 17
ครับ
ตัวนี้มัน 12
ครับ ก็ลองตามดูเลข
แต่หลวงพ่อเน้น 12 กับ 19
หลวงพ่อเน้นตัวไหนหลวงปู่
12 กับ 19 แล้ว
12 กับ 19
งวดบ่ งวดนี้แหละ
งวดนี้
งวดนี้
ปู่เน้น 19
กับ 12
อ๋อ 12 กับ 19
ให้เพิ่นทายไว้ครับ
จ้ะ
เน้นตัวนี้เลย ครับ ครับ
ถ้าบ่มาพวกนี้นะ มันคือต้องอยู่พวกนี้
ครับ
ตัวนี้ละพวกหวยทับทัน ซื้อบ่ถืกจักเทื่อ เลขสามตัวตัวนี้ 147 นี่แหละ ก็ซื้อบ่ถืกจักเทื่อ เป็น 14 ไอ้ 17 47 อยู่ท่านี่แหละ
อยู่ประมาณนี้ ยังไงก็ไม่ไปไหน
ถ้ามันบ่จับอยู่ตัวนี้ คือมันตัวพี่ ส่วนมากในเลขสามอาจารย์เนี่ย คือเข้าตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
จ้ะ
นี่ว่าหันว่ามาเข้า 17 มาอยู่นี่
สรุปแล้วก็สามอาจารย์นี่บ่อาจารย์
นี่แหละอาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่ง แต่ว่านี่อาจารย์มานอก แต่มันเข้าของเขา
อาจารย์ข้างในก็คือตัวไหนครับปู่ อาจารย์ข้างในคือ 17 นี่
นี่ตัวนี้
19
19 อาจารย์ข้างใน 19 อาจารย์ข้างในไม่พลาด พลาดน้อย